สวัสดีค่ะ krusunny TV วันมาแล้วนะคะ วันนี้ krusunny นะคะ มาในสีแดงแรงฤทธิ์อ้าวแป๊บนึงนะคะ <laughs> รู้สึกว่าลิปสติกนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์จะติดฟันไม่เป็นไรแล้วนะคะ โอเค ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็น krusunny เพิ่งมาเจอกันวันนี้นะคะ ซันนี่คือแสงสว่างนะคะ ครูนูเลยเปลี่ยนเป็นซันนี่ครูนูว่าเหมาะสมกับครูนูที่สุดแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มาในคอนเทนต์เปลี่ยนตัวเองพร้อมเปลี่ยนโลกด้วยสามสิ่งนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเดี๋ยววันนี้ครูนูนะคะ ใช้ไมค์นะคะ ก็ยังเรียกตัวเองผิดเนาะ <laughs> ครูซันนี่มาแล้วนะคะ ใครที่รอ krusunny อยู่วันนี้ครูครูซันนี่มาตามคำเรียกร้องนะคะ เรียกร้องของตัวเองนี่แหละ <laughs> ถึงไหนแล้วเอ่ย วันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ ด้วยสามสิ่งนี้นะคะ ซึ่งง่ายมากเดี๋ยวขอเช็คเสียง อ๋อโอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ <laughs> ภาพชัดเสียงชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอสนับสนุนตัวเองก่อนเนาะ ใครนะคะที่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยุคของโรคโลกใบใหม่ โลกใบใหม่นะคะ ไม่ใช่โรค <laughs> โลกใบใหม่แล้วเราควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว เพราะว่าคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นนะคะ ก็จะกลายเป็นคนโลกเก่า และการที่เราเป็นคนโลกเก่านั้น เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มีการพัฒนาเลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกๆวันนะคะ มัน krusunny เองนะคะ ก็รู้สึกตัวเองว่าเราเปลี่ยนแปลงในทุกด้านของชีวิตนะคะ และมันทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ออกไปสู่โลกใบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะ เชื่อเลยนะคะว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองด้วยสามสิ่งที่ krusunny เอามาฝากวันนี้นะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนนึงนะคะ ที่ยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ เดี๋ยวขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ออกมาเปลี่ยนตัวเองเราก็ต้องแชร์ตัวเองออกไปให้ผู้คนได้เจอเราด้วยนะคะ เราจะรู้ไม่รู้หรอกว่ามีใครที่กำลังรอคอยเราอยู่ เพราะเราเป็นแสงสว่าง คนต้องเจอเราแน่เลย คนที่เขากำลังรอคอยเราอยู่ เขาเข้ามาเจอเราก็จะได้ดีใจนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวครูซันนี่นะคะ จะเข้าเรื่องเลยเนาะว่าโลกตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ แล้วการที่เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วช่วยให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวสิ่งแรกเลยวันนี้นะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองพร้อมกับเปลี่ยนโลกใบนี้ไปได้ยังไง ก็คือหนึ่ง คุณจะต้องพัฒนาตัวเองในทุกวันค่ะ เหมือน krusunny นี่พัฒนาแม้แต่ชื่อนะคะ ตอนนี้กลายเป็นจากครูนูเนาะกลายเป็น krusunny แล้วนะคะ <laughs> มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเราเป็นแสงสว่างนะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อตัวเองไปเลย มันจะดูรู้สึกว่าร่าเริงสดใสกว่าเดิมนะคะอ่านั่นแหละมันเป็นการที่เราพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะคะ อย่างเช่น การออกหน้าจอการออกมาไลฟ์แบบนี้เห็นไหมฉากหลังตอนนี้วิวัฒนาการก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ง่ายๆเลย โดยที่เราไม่ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์ ใช้แค่มือถือเราก็สามารถมีฉากหลังสวยๆ ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะว่าวันนี้ฉากหลังคุณจะรกหรือเปล่าฉากหลังฉันอ่ะฉันไม่มีวิวสวยๆเลย บ้านฉันก็ยังรกอยู่นะคะ แค่คุณมีมือถือและคุณพัฒนาตัวเองทักษะต่างๆ คุณก็สามารถที่จะทำให้ตัวของคุณเองนั้นนะคะ ดูดีได้ในแบบฉบับของตัวคุณค่ะอ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เราอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อย่าง krusunny เองนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะสองปีแล้วนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันใช้เวลาแบบรวดเร็วกว่าการที่เราอยู่ในโลกออฟไลน์อะทำงานมาสิบปียี่สิบปีนะคะ เราก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยค่ะ แต่การที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ เพราะเรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่เราได้พัฒนาทั้งภายในและภายนอกนะคะถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในโลกออฟไลน์ แล้วคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็จะไม่รู้อะไรเลยนะคะ ไม่รู้ทักษะอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ทักษะทั้งโลกภายในและโลกภายนอก มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ และสิ่งที่สองเลยวันนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าพอคุณพัฒนาตัวเองในทุกวันนะคะ คุณสามารถที่จะสร้างคุณค่าที่คุณนำมาออกมาแบ่งปันนี่แหละ ให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณได้ส่งต่อถ่ายทอดออกไปนั้น ใครเขาได้เข้ามาฟังบ้างคะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้เข้ามาดูสดหรอก แต่เขาเข้ามาดูคุณย้อนหลัง แต่เขาก็ inbox มาขอบคุณเรา แบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าจากคนธรรมดาคนหนึ่งอย่าง krusunny หรือว่าใครอีกมากมายนะคะ ที่ขึ้นมาอยู่หน้าจอและมาส่งต่อถ่ายทอดเรื่องราวข่าวดีออกไปแบบเนี้ยมันเป็นการที่เรามาเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง และยังส่งต่อคุณค่านี้ให้กับผู้คน มีคนอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ที่เขากำลังต้องการทำเหมือนกับคุณ ต้องการได้รับประสบการณ์ดีๆจากคุณ ได้รับคุณค่าที่คุณส่งออกไป มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะโลกใบนี้นะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเลย ถ้าเรายอมอยู่ที่เดิม และเราไม่มาสร้างคุณค่า เราไม่มาทวีคุณค่าของตัวเรานะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่มีการพัฒนาชีวิตของเรา มันก็จะอยู่แบบเดิมๆ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะเดินต่อ เราไม่อยากที่จะทำต่อไปนะคะ แต่การที่โลกออนไลน์มันเป็นโลกแห่งอนาคตนะคะ เราได้ขึ้นมาอยู่ณจุดนี้แล้ว มันทำให้เราสามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้อีกมากมายค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ ที่เขาได้รับคุณค่าจากที่คุณส่งต่อออกไป และสิ่งที่สามวันนี้นะคะ การที่คุณมาพัฒนาตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงโลกนั้นนะคะ มันง่ายมากเลยค่ะ แค่คุณนะคะ ขยายผลงานของคุณนะคะ ผ่านออนไลน์ วันนี้คุณอาจจะสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็เก่งขึ้นหรือว่า มีความสุขมากขึ้นในด้านใดก็ตาม คุณก็แค่ขยายผลนั้นออกไปสู่โลกใบนี้ค่ะ โดยการเอาหน้าคุณมาออกหน้าจอ มายิ้มก็ได้ มาหัวเราะก็ได้นะคะ หัวเราะให้กับผู้คนนี่แหละ ได้รู้จักว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คุณไม่ได้อยู่แบบเดิมๆนะคะ อย่าง krusunny วันนี้ก็มีความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ และรู้สึกว่าเราอ่ะได้ได้เรียนรู้อ่ะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเพิ่มมากขึ้นและรู้ว่าต่อไปในอนาคตถ้าวันนี้เราฝึกฝนตัวเองเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน เราก็จะสามารถพาเราตัวเราเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เราต้องการได้อย่างแน่นอน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นโลกมันเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่ยอมเปลี่ยนหรอกเพราะฉันเชื่อว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้หรอกยังเชื่ออะไรแบบเดิมๆยังเชื่อโลกใบเก่าและไม่ยอมมาขยายผลงานผ่านออนไลน์นะคะ คุณก็จะอยู่แบบนั้นแหละแต่ครูนูครูซันนี่ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองนะคะแบบมีความสุขขึ้นมากขึ้นและรากรากของเราคือจิตของเราเนี่ยมันแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ได้ไปฟังเทปไปฟังแบบอะไรที่มันทำให้ตัวเรารู้ว่าชีวิตของเรามันมี อะไรที่แบบเราไม่รู้อีกเยอะมันได้รู้อะไรที่มันแพงมากๆเลยนะคะและพอเราได้รู้เรื่องนี้เราพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นและเราได้รู้ว่าตอนนี้ผลผลิตของเรามันผลิดอกออกผลจากโลกภายในแล้วอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้ว่าคุณเราสามารถส่งต่อสิ่งสิ่งนี้ผ่านโลกออนไลน์นะคะโดยที่เราไม่ต้องออกไปออกจากบ้านก็ได้และยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคโควิดไม่มีใครอยากออกจากบ้านหรอก ถ้าไม่จำเป็นเนาะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะมาขยายผลลัพธ์ในชีวิตของคุณผ่านออนไลน์ได้คุณก็ทำนะคะเพราะว่ามันจะสามารถทำให้คุณมีความมั่งคั่งและพัฒนาตัวเองในทุกวันอย่างทุกครั้งที่เราออกหน้ากล้องเรามาทำคลิปเรามาทำไลฟ์แล้วโพสต์อะไรออกไปเราก็เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองและคนอื่นก็เห็นน่ะมันสามารถทำให้คนอื่นเราเป็นแรงบันดาลใจเราเป็นแรงแรงบันดาลใจ <laughs> แดง บันดาลใจให้กับผู้คนแบบนี้นะคะนี่แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าแค่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปและเราก็ยอมที่จะเปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าสิ่งทั้งสามสิ่งเนี่ยที่เราได้ไปเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะขอเพียงแค่วันนี้เรานำสามสิ่งนี้มาใช้กับชีวิตของเราและชีวิตของเรามันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุกวันอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นเดี๋ยว krusunny สรุปให้เลยนะคะว่าวันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยสามสิ่งนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะคุณจะต้องพัฒนาตัวเองในทุกวัน อย่าหยุดพัฒนาค่ะ ถึงแม้ว่าอย่าง krusunny เองนะคะ คนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยว่ามาทำอะไรอะไรแบบนี้พัฒนาอะไรอ่ะ แต่เรารู้ตัวของเราเอง ไม่มีใครรู้กับเราหรอก บางครั้งการพัฒนามันอาจจะยังไม่ได้บังเกิดผลโลกภายนอก แต่สิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นพัฒนามันอยู่ภายในของเรา ความคิดของเรา วิสัยทัศน์ของเรามันเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ และสิ่งที่สองเลยก็คือคุณจะต้องมาสร้างคุณค่ารู้สึก ขอโทษนะคะ เสียงดังหรือเปล่า เสียงดังไปนะคะ <laughs> สิ่งที่สองก็คือคุณจะต้องมาสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น เพราะว่าเวลาที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวของคุณเองนั้นนะคะ คุณได้เพิ่มคุณค่าในตัวของคุณทวีคูณมากมายนะคะ เหมือน krusunny เช่นกันนะคะ รู้สึกว่าเราอ่ะมีคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้น เราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราเลยรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้แหละ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครจะไม่ได้รับคุณค่าจากเราบ้าง แต่มันมีคนที่เขากำลังมองเราอยู่และเขาคือบางครั้งนะคะ เขาไม่ได้อะไรกับเราเลย แต่เขาพิมพ์มาขอบคุณเรา มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจและรู้สึกว่าอุ๊ย ฉันนี่แบบสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ นั่นหมายความว่าเราได้เพิ่มคุณค่าให้กับตัวของเราเองในทุกวัน และพอเรารู้แบบนี้แล้ว เราก็เอามาสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น การเอาหน้าออกกล้อง การที่เรามายิ้มมาหัวเราะแบบมาส่งต่อความสุขเนี่ย มันคือทำให้เราได้ส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนอีกมากมายเลยค่ะ และสิ่งที่สามเลยนะคะ พอคุณรู้สึกว่าคุณพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นในทุกวัน และคุณได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นจากโลกภายใน คุณก็สามารถขยายผลผ่านออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน โดยที่ไม่ต้องไปพูดกับคนแต่ละคน เพราะว่าเวลาที่เราไปเจอผู้คนเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาคิดอะไรยังไงกับเรา คนส่วนใหญ่แล้วอย่าง krusunny อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ตามชนบทเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยหรอก แต่เราไม่ได้สนใจไง เราเอาหน้าเราออกกล้องเรามาขยายผลผ่านพลังทวีของหน้าจอโทรศัพท์ เพราะเรารู้ว่าคนที่เขามองเราอยู่เขาไม่ได้เป็นคนรอบตัวเราไง เขาเป็นคนอื่น ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะต้องออกมาขยายผลลัพธ์ในชีวิตของคุณผ่านหน้าจอมือถือในทุกๆวัน โดยที่คุณไม่ต้องออกไปไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่าง krusunny ไม่ได้ไป ทำงานที่อื่นแบบนี้คุณนูก็คุณนูอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องออกไปไหนก็ได้นะคะ คือขยายผลผ่านหน้าจอแบบนี้แหละ และมันจะทำให้เราดึงดูดคนที่เขารักเราชอบเรานะคะ เข้ามาหาเราเองค่ะแอบดังนั้นนะคะ อย่าลืมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมกับการเปลี่ยนโลกยุคใหม่ด้วย อย่าเป็นคนยุคเก่าอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าแค่คนรอบตัวเรายังเป็นโลกเก่า เราก็ยังรู้สึกว่า ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาให้ได้นะคะ แต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อน ถึงจะสามารถไปเปลี่ยนคนอื่นได้นะคะอ่าขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่เข้ามาทักทายกันนะคะ แม้ทั้งสดและย้อนหลังเนาะ ไม่ว่าใครยังไงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ Krusunny นะคะเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมายนะคะเลยทำให้ krusunny นะคะเดินหน้าต่อไปเพราะมีเป้าหมายที่ใหญ่มากค่ะอ่าฉะนั้นแล้วขอบคุณนะคะแล้วมาเจอกับ krusunny ได้ใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบาย